อ้าวบุญละ
อยู่นี่เลย
เริ่มจะมาเจอ
เดี๋ยวนะ
นี่อย่าวัน
อาหาร
อ๋อ ก็ตัวเชื่อมจู
ประมาณนี้ไม่ได้แต่บู
กระทะแกงบุ้ง กี่สงอปัวสงอ
นู้นนู้นหันเลย
เออ
เมียชื่ออ้อย ขึ้นอ้อยเนาะ ก็ว่าก็แบกมันทั้งวันเลยคืนก็ขึ้นอ้อย งานผมสองเด้งอยู่เลย
นายเพียทุก
นี่ยะนี่ก็ดี
ผมมาเอาเหรอ มาเจ้าเหรอ
เพีย
พี่เจ้าตัวนี้อยู่ได้ไอ้อยู่ตรง
ญาติเลยนะ
เดี๋ยวปั้นจังว่าหมูอ่าตระซอมวยนะเออนี่
ได้สมอง น้ำมีกระมังมุนได้กี่ ไอ้ไอ้ขยะนะ
เออใครอยู่ที่เป็นตลาด ว่าช้าง
เป็นแม่ดูเป็นแม่ดู แม่ดูสมัยจะเข้าร่ม มันนี่ เป็นไม่
กินไหม
เป็นลงไหมอันหนึ่งไหม เข้าไปตรงนี้ เข้าไปตรงนั้นเอาเลย
กินไหนโต เดี๋ยวเอาไปย่างดีกว่า
ตู้ตู้มอดเลย
อย่าไปกินดิบเลย
กินดิบ
หมอครับเขาห้ามอย่างเดียวห้ามกินสุกๆดิบๆถ้ากินสดเลย
อืม ถ้าดิบเลยมูไปหนัง
เราจะชอบกิน
จะกินเลยกินหมู
หนังลวก
ลวกกินได้เลย
หมูบ้านหมูป่าหมูบ้าน
หมูฟาร์ม สายสายเขาแหละสายทดสอบ
ก็ทำหมูป่า
ตำส้ม
ของแซ่บก็มี กินไป
อืม
น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยกว่า
งัดเรือเดิน
เออ ในเอ็น
เออ
มาทางนี้
เข้าไป